กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับว่าอัปเดตวันที่ 15 กรกฎาคมปี 2565 หรือปี 2022 เนี่ยมีอะไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ มันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ อัปเดตที่ 1 เพิ่มภารกิจเข้ามาใหม่ 2 ภารกิจ นั่นก็คือภารกิจที่ 1 ช่วยผู้ประสบเหตุจากสะพานขาด ในภารกิจนี้อาชีพ DOT และอาชีพ Firefighter นั้นจะต้องร่วมมือช่วยด้วยการทำภารกิจนี้ให้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น อาชีพ Firefighter จะมีหน้าที่ดับไฟที่จุดเกิดเหตุ และช่วยผู้บาดเจ็บโดยการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ส่วนอาชีพ DOT มีหน้าที่ซ่อมสะพานให้กลับมาเป็นปกตินะครับ ภารกิจที่ 2 ภารกิจดับไฟที่ gas station หรือภารกิจปั๊มน้ำมันระเบิด ภารกิจนี้เป็นภารกิจสำหรับอาชีพ Firefighter นะครับ ส่วนวิธีการปฏิบัติจะมีแค่ดับไฟที่จุดเกิดเหตุ และกดปุ่มปิดเชื้อเพลิงฉุกเฉินเท่านั้นเองนะครับ อัปเดตที่ 2 อาชีพพนักงานปั๊มน้ำมันมีงานมาใหม่ ชื่อว่า Fuel Delivery Job หรือพนักงานขนส่งน้ำมัน วิธีรับภารกิจ Fuel Delivery Job นะครับจะมีอยู่ 6 ขั้นตอนเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นที่ 1 ภารกิจนี้คุณจะต้องมีรถ Fuel Tanker หรือรถบรรทุกขนน้ำมัน ขั้นตอนที่ 2 ไปที่ห้อง Staff Only จากนั้นก็กดปุ่ม E ที่ป้าย Fuel Delivery นะครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ Delivery Available เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกเข้าไปที่ Waypoint ต่อเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อคลิกเข้าไปที่ Waypoint แล้วให้กดปุ่ม E หรือเอาเมาส์ไปคลิกที่แผนที่นะครับเพื่อเปิดแผนที่ เมื่อเปิดแผนที่แล้วให้ดูที่หมุดสีเหลืองนะครับนั่นคือจุดที่เราต้องไปรับน้ำมันนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อถึงจุดรับน้ำมันแล้วให้กดปุ่ม F นะครับเพื่อเป็นการรับภารกิจส่งน้ำมันนะครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วให้คลิกไปที่ Delivery Available เมื่อคลิกไปแล้วให้เลือกสถานที่ที่จะไปส่งน้ำมันนะครับเมื่อท่านผู้ชมเลือกสถานที่ที่จะส่งน้ำมันแล้วให้คลิกที่ Start เลยนะครับเพื่อรับภารกิจส่งน้ำมันตามสถานที่ที่ท่านผู้ชมเลือกเอาไว้เองนะครับจากนั้นก็คลิกที่โอเคเพื่อยืนยันภารกิจนะครับขั้นตอนที่ 5 ในการขนส่งน้ำมันที่เราเลือกสถานที่ไว้ให้ขับรถไปตามหมุดรูปตกใจสีเหลืองนะครับและหลังจากนั้นก็ขับรถให้เร็วเลยนะครับเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดขั้นตอนสุดท้ายนะครับเมื่อถึงจุดส่งน้ำมันแล้วให้นำรถไปจอดที่กรอบสีเขียวเลยนะครับเท่านี้ก็เสร็จงานแล้วนะครับแถมคุณจะได้เงินค่าขนส่งน้ำมันอีกด้วยนะครับอัปเดตสุดท้ายนะครับอัปเดตที่สามีรถเข้ามาใหม่ในประชาชนมีนามว่า 2023 Leland LT S5V Blackwing นะครับขายในราคา 255,000 บาทนะครับและนี่คือทั้งหมดของอัปเดตในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค to be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ